สวัสดีค่ะ Power Buy Guru นะคะ รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีค่ะ วันนี้พบกับนภาพรนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ เครื่องซักผ้าถังซัก 19 กิโลนะคะ ฝาบนกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น WA ค่ะ 19A8768376GV นะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ หน้าจอจะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ เพียงคุณลูกค้าสัมผัสนะคะ เครื่องก็จะทำงานให้แล้วนะ นี่เริ่มจากการเปิดเครื่องนะคะ ระบบการโปรแกรมซักมีถึง 19 โปรแกรมกันเลยนะคะ เลือกซักกันอย่างง่ายนะคะ คล้ายฝาหน้ากันเลยนะคะ แต่เราเอามาไว้บนเครื่องซักผ้าฝาบนกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ และที่สำคัญกว่านั้นค่ะ ด้านในนะคะ เราจะพาเข้าไปดูกันนะคะ ค่ะมาด้วยคุณสมบัตินะคะ Bubble Storm นะคะ Bubble Storm เป็นยังไงบ้าง นี่เลยพลังฟองละเอียดนะคะขจัดคราบฝังลึกได้เลยโดยเรามีตัวตีฟองให้ตีแฟบให้นะคะ ใส่ขันยาปรับผ้านุ่มให้นะคะ ตรงนี้ ผงซักฟอกจะทะลุทะลวงเนื้อผ้าได้เร็วขึ้นนะคะ ถึง 2.5 เท่ากันเลยนะ ให้ผ้าซักสะอาดอย่างทั่วถึงนะคะ และตรงนี้ค่ะเรามีสะอาดด้วยพลังน้ำฉีดแรงสูงนะคะ speed spray นะ สามารถปรับอุณหภูมินะคะของผ้าเนี่ยน้ำเนี่ยได้ถึง 60 องศากันเลยนะคะตรงนี้สามารถขจัดลึกนะคะฆ่าเชื้อได้ถึง 99.9% นะคะขจัดคราบฝังลึกกันเลย หรือจะปรับอุณหภูมิให้เป็นแค่ 40 องศาก็ได้นะคะ เพื่อเอาไปทำความสะอาดคราบเปื้อนในแต่ละวันของเรานะคะ เช่นคราบเหงื่อนะคะ ตรงนี้นะคะ และด้านในค่ะเป็นจานซักสแตนเลสนะคะ ถังซักขนาดใหญ่นะคะ สามารถซักผ้านวมแบบ king size กันได้ด้วยนะ ตัวนี้พิเศษมากๆเลยนะ และมีระบบกรองค่ะที่ทรงพลังค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Magic Filter ขจัดคราบนะคะ เขาเรียกว่า กรองขุยผ้า ปุยฝ้ายและเศษผ้าต่างๆได้นะคะ ช่วยกรอง2ขั้นตอนกันเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเรานะคะ เพื่อป้องกันการอุดตันของท่อระบายน้ำได้ด้วยนะสำหรับ Magic Filter และที่ดีกว่านั้นนะคะ เครื่องซักผ้ารุ่นนี้เนี่ย มีเทคโนโลยีนะคะ ในการซักที่เงียบ เวลาเราซักกลางคืนเนี่ย ตัวนี้ก็จะได้ไม่รบกวนการหลับนอนของเราได้นะคะ เทคโนโลยีตรงนี้นะคะ เพื่อช่วยลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือนระหว่างการซักได้นะ เทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยทำให้ถังซักสมดุลนะคะ ในการปั่นด้วยความเร็วสูง ไม่ว่าจะซักปริมาณผ้ามากเท่าใดก็ตามนะคะ ตัวนี้ช่วยกันได้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบนะคะ ต้องการเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่นะ ต้องการเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่ตัวนี้ 19 กิโลนะคะ เป็นทางเลือกกันเลยนะ การปั่นแรงรอบของเขานะคะ 700 รอบต่อนาทีนะคะ อุณหภูมิสูงสุดได้ 60 องศา โปรแกรมซักด่วนก็มีนะคะ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะคะ รับประกันมอเตอร์ถึง 11 ปีกันด้วยนะ มองหาเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่เนี่ย มองหาที่ Power Buy เรากันได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราเสนอราคาพิเศษกันด้วยนะคะ จากราคานะคะ 26,490 บาทนะ ช่วงนี้โปรโมชั่นค่ะ ลดเหลือเพียงแค่ 13,990 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกผ่อนจ่ายแบบสบายได้เลยนะ สามารถนะคะหาเลือกซื้อได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ค่ะ Line ค่ะกริ้งเดียว 1324 หรือ www.powerbuy.co.th ได้นะคะเดี๋ยวจะมาพบกับหน้าร้านค่ะน้องพรยินดีให้บริการนะคะก็ติดตามกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะนำสินค้าไหนมารีวิวนะคะ Power Buy นภรกูรูลาไปก่อนค่ะว่าสวัสดีค่ะ